สวัสดีครับ ครับมาดูการปักเสา พาดสาย ของการไฟฟ้านะครับ ก็ตัวนี้ จะเป็นเสาความสูง สิบสอง เมตร ครับ อันนี้นี่ที่เรามาถ่ายนี่คือขอญาตเขานะครับ ก็หลังจากที่ขุดเจาะ หลุมเรียบร้อย ขั้นตอนตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ย ก็คือ จะต้องนำเสาความสูง สิบสอง เมตร ใส่ไม้คอนล่อฟ้าอะไรเรียบร้อยนะครับ เขาเรียกว่าแต่งตัวเรียบร้อยก็ยกครับ ครับ คนข้างล่างก็จะเป็นการประคอง คือจะมีตอหม้อประมาณ สี่ เมตรนี่ปักลง ปักลงไปแล้วนะครับ ที่เห็นก็คือยกเสา สิบสอง เมตร ไปประกบกับตอหม้อขนาด สี่ เมตร ซึ่งตอนนี้กำลังร้อยน็อตนี่ครับ ร้อยเรียบร้อยก็ขันน็อต ประกบ เสากับตอหม้อเข้าด้วยกัน ก็รถเครนก็จะจับเสาไว้ ประคองเสาไว้ก่อนนะครับ คนส่วนคนข้างล่างก็ประกอบฐาน สังเกตเสานี่ครับ จะใส่ อุปกรณ์ คือเป็นไม้เรียกว่าไม้คอนเรียบร้อย ส่วน ช่างคนนี้ครับกำลังปีนขึ้นไปเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ไปปลด โซ่นะครับ โซ่ที่อยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้โซ่หล่น ครับ ก็ อันนี้ครับ ปีนขึ้นไปเพื่อจะใช้โซ่ คล้องเกี่ยวกับตรงหัว หัว หัวเครน หัวบูมเนี่ยครับ ครับ เพื่อจะใช้เครนในการกดครับ เพื่อความปลอดภัยเขาจะปีนขึ้นไปให้ พ้นจากแนวโซ่ เผื่อมีปัญหาเรื่องโซ่ขาดดีดตัวเองนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยก็ คาดเบลต์ เข็มขัดนะครับ รัดตัวเองติดไว้กับเสา ครับ เนี่ย ก็จะใช้เครนกดลงมานะครับ สังเกตนะครับ จะกดลงมาเรื่อยๆ ซึ่งครั้งแรกตอหม้อจะปล่อยด้วยน้ำหนักของตัวตอหม้อเอง ครับ อันนี้คนข้างล่างก็จะดูแนวเสาเอียงซ้ายเอียงขวาลงลึก พอไหม เครนก็จะกดลงมานะครับ ครับ อันนี้ยังไม่พอก็ต้องกดลงมาอีก คนข้างล่างก็จะจัดระดับ อันนี้ตัดมา อันฮะ อันนี้เรามาดูกัน ฝั่งอีกมุมนะครับ มุมตึก ก็จะขุดเจาะกันประมาณนี้นะครับ ใช้ สว่านเจาะ หมุนไปนะครับ แล้วเขาจะหยุดเราจะเพื่อจะดึงเอาดินออกมานะครับ กดลงไปแล้วก็ยกขึ้น กดลงไปแล้วก็ยกขึ้น เพื่อจะคายขี้ดิน สว่านตัวนี้สามารถ ปรับระดับความยาวได้ โดยโดยเป็นแกนสลักนะครับ คนข้างล่างก็พยายามที่จะเขี่ยดินออกที่จะติด ใบใบสว่านนะครับ นี่ครับ อันนี้ ขุดเจาะเสร็จแล้วนะครับ ขุดหลุม ตอนนี้เขาจะเอาสลิงครับ นี่คือการเก็บสว่านนะครับ ม้วนตัวเองกับสลิงที่เกี่ยวไว้กับตัวเครนนะครับ เพิ่งเห็นนะฮะว่าเขาเก็บนี่คือการเก็บสว่านนะ ก็จะเข้าไปสู่ตำแหน่ง ของเครน ครับปึ๊บ ก็จะล็อกเรียบร้อย โอเค เก็บตัวสว่านเรียบร้อย แค่นี้ก็มาถึง ขั้นตอน ตอม่อหรือช่างไฟฟ้าเขาเรียกว่าสตัด ยาวประมาณสี่เมตรนะครับ คือเขาจะขุดสองรูสองหลุมนะฮะ หลุมหนึ่งจะลึกหน่อย หลุมหนึ่งก็ สำหรับเสาที่ลงไปไม่ไม่มิดนะครับ ตนกำลังจะยก ตอม่อหรือสตัดลงนะครับ ความยาวประมาณสี่เมตรนะครับ อันนี้ช่างรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัย ก็ ช่างก็ ทำด้วยกันด้วยด้วยความชำนาญนะครับ อันนี้คงเอาลงมาเพื่อ จัด จัดใหม่นะครับ จัดตำแหน่งของโซ่ใหม่ ตอนนี้กำลังยกขึ้นไปแล้วครับ คนขับก็พยายามที่จะไม่ยกให้พ้นพื้นในขณะเดียวกันเพื่อให้เสาจะได้ไม่เหวี่ยงนะครับ ให้มันลากมากับพื้น เป็นความชำนาญของคนขับเครนนะฮะ ส่วนข้างล่างก็ มา จับเสานะครับให้มันลงตามหลุมที่เราขุดไว้ ปรับหน้าเสาครับ ช่างเขาบอกว่าตอนนี้คือเป็นการปรับหน้าเสา เครนก็ค่อยๆหย่อนลงมานะครับก็จะใช้น้ำหนักของตัวเองของของ ตัว ตอม่อนะครับ ปล่อยลงมากับหลุมที่ขุด ก็จะไหลลง ประมาณนี้ครับ ส่วนข้างล่างก็จะปรับหน้า ของ เสาหรือตัวตอม่อนี้ก่อน อันนี้สว่านคือหลังจากที่ ปัก ตัวตอม่อเรียบร้อยก็จะขุด อีก หลุมหนึ่งคือติดกันเพราะว่า เดี๋ยวจะเอาเสาสิบสองเมตรเนี่ยขึ้นไปประกบ พอกดลงไปแล้วมันจะติดตูดของ ตัว เสาสิบสองเมตร ก็ต้องขุดอีกหลุมหนึ่งคือเขาจะขุดประมาณครึ่งหนึ่งของหลุมแรก ประมาณนะครับประมาณ ประมาณครึ่งหนึ่ง หรือบางทีเขาก็บอกว่าอาจจะขุด ใกล้เคียงกัน เพื่อจะให้ตูดของเสาสิบสองเมตรเนี่ย ลงไปนอนพอดี ตอนนี้ก็ จะขุดอีกหลุมนะครับ ข้างๆกับตัวตอม่อนะครับ นี่ครับ ข้างๆกันนะครับ เพื่อให้ตูดของเสาสิบสองลงไปได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะประกบ ด้วยน็อต ช่างเขาบอกว่าเรียกว่าโบลต์ครับ อันนี้ขออนุญาตเขา ถ่ายทำนะครับพอดีไปเจอ ครับอันนี้ฮะ ดินที่ขุดออกมาก็ จะขุดใกล้เคียงกับรูแรกนะครับ พอหลุดขึ้นมาปุ๊บ เขาจะกดละมุนเพื่อให้ดินมันขูดดินออกจากใบใบสว่าน นะครับ ก็จะเป็นดิน ที่มันติดสว่านขึ้นมาก็จะหลุดออก ครับ นี่ข้างล่างก็ เขี่ยดินที่ติดใบออก คือทำงานพวกนี้ต้องมีความรู้นะครับความชำนาญนะครับผม ว่ามันเสี่ยงนะ ครับ ครับ อันนี้ขั้นตอนต่อมาหลังจากนั้นก็ ยกเสา สิบสอง เมตร ซึ่งใส่ไม้คอนแล้วก็ลอกฝา เรียบร้อยนะครับ เสา ที่เขายกนี่จะมีตำแหน่งยกของเขานะครับ ให้มันกับ ที่ที่เสาเนี่ยเขาจะมีรูมีตำแหน่งของเขา ช่างพวกนี้ก็จะไปเกี่ยว ตรงบริเวณที่เนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ยมันจะยกขึ้นมาแล้วลักษณะของเสาจะตั้งได้พอดี ถ้าไปยก จุดที่เขากำหนดคือเห็นว่า ซี จี เนี่ยมันเสามันจะลักษณะของเสามันจะนอน นี่ครับคนขับรถเครนต้องมีความชำนาญนะฮะ ยกขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับ ยกลอยนะครับตอนนี้ คือเขายกพยายามลากๆมากับพื้นไม่ให้เสามันหลุดลอยนะครับพอถึงตำแหน่งก็จะ พ้นดินพอดีเสาก็จะ หลุดจากพื้นพร้อมที่จะปักลงหลุมนะครับก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างล่างนี่ ก็ช่วยกันจับมาฮะปรับหน้าเสา ให้มันเข้ากับตัว ตอม่อสี่เมตรที่ปักลงไป ภาษาช่างเขาเขาบอกว่าเขาเรียก สี่เมตรครับ ทีนี้คือจับเสาให้ประกบกับตัวตอม่อแล้วก็เอาน็อตร้อย ขันประกบ ทีนี้กำลังกำลังทำส่วนนี้อยู่นะครับ คือจะทำแบบนี้ทุกเสานะครับ นี่ครับ โอเคตอนนี้ ก็ ล็อกข้างล่างเรียบร้อยนะครับเครนก็ยัง จับเสาประคองอยู่นะครับ ตรงนี้เขาจะบิดซ้ายบิดขวาปรับหน้าปรับอะไรเขาจะใช้เครนดันนะครับคนข้างล่างเขาจะเล็ง ให้อยู่ในแนวที่ต้องการนะครับ ครับ ก็จะล็อกคอเสาไว้ โอเคเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมครับ ปีนขึ้นไป เพื่อจะไปปลดสลิงเพื่อจะใช้เครนกดลงมาอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เสาอยู่ในระดับที่ความสูงที่ต้องการแล้ว กดลงไปให้มันลึก เท่าที่ เขาต้องการนะครับคืออยู่ประมาณ เห็นช่างบอกว่า ตอม่อจะโผล่ออกมาจากพื้นประมาณสักห้าหรือหกสิบเซนพ้นพื้นหรืออาจจะพอดีพื้นแล้วแต่สถานที่นะครับ แต่อันนี้ผมสังเกตเขาจะพอดีพื้นนะครับ ครับ ช่างก็ปีนขึ้นไปฮะ เพื่อจะไปปลดโซ่ไป ให้เข้ากับหัวหัวบูมนะครับเพื่อจะใช้ เครนกดลงมา ครับ ผมว่ามันก็ต้องมีความรู้ความชำนาญความสามารถเฉพาะตัวนะครับ คือประสบการณ์เยอะนะครับ ครับขึ้นไปปลดโซ่ครับ เพื่อจะใช้ให้เคนหัวเคนนั้นกดนะครับเขาเรียกว่าหัวบูมนะครับ นะครับ สังเกตไหมครับเขาจะเอาโซ่ผูกไว้ที่หัวบูม อ่าแล้วตัวเจ้าหน้าที่ก็ปีนหนีไปก่อนครับเผื่อ เผื่อโซ่เผื่อบูมมันหลุดลงมาต้องอยู่ให้เหนือนะครับ ครับเพื่อความปลอดภัยเอาคาดเบลต์นะครับ เผื่อเสามันสะบัดหรือโยกนะครับ ก็อาจจะตกลงมาได้เขาเพื่อความปลอดภัยเขาก็เลยต้อง บังคับให้คาดเบลต์นะครับคนนี้โบกครับ ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อยพี่พ่ออ่าก็คือเครนก็จะดันซ้ายดันขวานะครับ นะครับ อันนี้สังเกตครับลงมาแล้วนะครับ นะครับใช้เครนกดครับ ลงมาแล้วครับ นี่ครับ จากสูงเมื่อสักครู่นี่ประมาณหนึ่งเมตรนะ หนึ่งเมตรกว่าๆนะครับตอนนี้ลงมาแล้วครับ ก็ใช้เครนกดครับรถนี่กระดกเลยนะครับ อันนี้ครับ กดได้อีกไหมกดได้อีกไหม ขณะที่กดก็มีการปรับหน้าเสานะครับ เพราะว่าเครนมันกดลงมาก็จะมีความ ก็มันก็จะดันให้เอ็น จะบอกคนขับให้ ประมาณปรับหน้าเสาให้มันตรงนะครับ ชำนาญนะครับกลุ่มนี้ครับ ช่างมี โอเคอันนี้ ต่อหม้อคงอันนี้ลงพื้นไปแล้วนะครับ ข้างบนเจ้าที่ข้างบนก็ยังอยู่นะครับเพื่อจะปลดเอาโซ่เอาสลิงออกจากเสานะครับ นะครับ ตอนนี้ข้างล่างก็ช่วยขย่มแล้ว นะครับ ก็จะหน้าเสาก็จะเสมอดินนะครับ เพื่อไม่ให้เกะกะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะทำถนนทำอะไรต่อหม้อนี่ก็จะถูกปิดไป ก็จะดูสวยงามนะครับเป็นระเบียบ ครับ จากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปีนลงมาครับ นี่ ครับ นี่คือการปักเสาและพาดสายนะครับ ก็ เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ การปักเสาพาดสายของระบบไฟฟ้า แรงสูงอันนี้เรียกว่าแรงกลางคือยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เค วี หรือ สองพันสองร้อย โวลต์นะครับ สองหมื่นสองพัน โวลต์ ครับ นี่ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายทำนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ไว้โอกาสหน้าถ้าเจอก็จะแบ่งปันประสบการณ์มา สู่ท่านนะครับ นี่นี่ห่างจากรั้วประมาณเมตรห้าสิบ นี่นี่ห่างจากรั้วประมาณเมตรห้าสิบได้ป่ะพี่?